รถคันนี้เนี่ย สี่ ปีแล้วนะครับ ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บอกได้คำเดียวว่าแรงจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Top สิบ KB-Auto นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว BMW X สาม นะครับ ตามมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้างหน้าดีกว่าครับ วันนี้เนี่ยผมนำ BMW ตัว X สาม สองจุดศูนย์ Highline นะครับ Manual Change ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีขาวล้วนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฟกันก่อนเลย ไฟตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ข้างในเนี่ยมีวงแหวน Daylight แล้วก็ลงมาจากไฟเนี่ยก็จะมีที่ฉีดน้ำให้ไฟสว่างนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าของ BMW ตัวนี้เนี่ยก็เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ ส่วนด้านหน้าเหมือนเดิมเลยจะมีเรดาร์เอาไว้เซ็นเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะมีรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณด้านหน้าของ BMW ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนในตรงจอมอนิเตอร์ข้างในนะครับ ไม่ว่าจะมีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวนิดนึงก็ขึ้นเตือนเหมือนกัน แล้วก็มีไฟตัดหมอกปกตินะครับหน้าหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันที่แม็กนะครับ แม็กของ BMW ตัวนี้เนี่ยเป็นขอบ สิบเก้า นะครับ ส่วนยางเนี่ยเป็นยางรันแฟลต มาตามมานะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับอยู่กับกระจกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตรงที่จับประตูเนี่ยตอนกลางคืนจะมีแสงส่องอยู่ด้านล่าง ถือว่าเป็นตัวที่ให้ความสว่างแล้วกันนะครับสำหรับออปชันเสริมตัวนี้นะครับ เข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังดีกว่าครับ ด้านหลังนะครับเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีอยู่สองฝั่งนะครับแล้วก็มีโลโก้ X สาม นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีครีบฉลามไว้เป็นตัวรับสัญญาณนั่นเอง ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า parking sensor นะครับทำหน้าที่เหมือนเรดาร์ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ คอยเตือนแล้วก็คอยส่งสัญญาณบอกระวังว่ามีอะไรอยู่ด้านหลังบ้าง ซึ่งเวลาเราเข้าเกียร์ R เนี่ยมันก็จะมีกล้องหลังอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามีเซ็นเซอร์เพิ่มก็เหมือนเป็นตัวออปชันที่ดีเพื่อความปลอดภัยเวลาใครอยู่ด้านหลังเรามองไม่เห็นเนี่ยมันก็ถือว่าทำให้เราแบบได้เห็นหรือได้ดูอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับตัวฝาหลังของ BMW ตัวนี้เนี่ยเป็นฝาหลังที่เปิดปิดโดยระบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันแล้วกัน นี่ มาดูภายในกันดีกว่าเข้ามา ภายในนะครับก็มีพื้นที่ปกติ อันนี้เป็นสภาพที่ โอเคเราเก็บฝุ่นอะไรให้หมดแล้วแต่อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อย โอเคส่วนด้านล่างนี่ก็มีที่เก็บของเพิ่มนะครับของ BMW ก็ถือว่าโอเคนะ เก็บของด้านล่างแล้วก็มาวางข้างบน นี่ก็เป็นสภาพภายนอกและภายในที่มีส่วนของด้านหลังของ BMW คันนี้แล้วกัน ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในของตัว BMW X สาม นะครับ มาถึงเนี่ยเราจะเห็นเบาะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้ม ค่อนข้างให้ความหรูหรานะครับ แต่ผมมองว่าสีเบาะมันคล้ายๆช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของ BMW X สาม เนี่ยเป็นตัวพวงมาลัย Multifunction Cruise Control นะครับ แล้วก็มีปุ่มเพิ่ม Paddle Shift เกียร์ แปด Speed ซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ มีอยู่ตรงหลังพวงมาลัยนะครับ รถคันนี้เนี่ย สี่ ปีแล้วนะครับ ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยมาก สภาพรถข้างในเนี่ยเหมือนแบบยังใหม่อยู่เลย ใครได้ไปเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มมาก เพราะว่ามันยังดูเหมือนไม่ผ่านการใช้งานมาเลย มันยังดูแบบเหมือนมือหนึ่งมากเลยนะครับ มาดูกันที่ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์เนี่ยเป็นระบบดิจิตอลนะครับ แยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้ ใครหนาวหรือใครร้อนก็ปรับต่างกันได้ ปรับแยกกันได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีแอร์อยู่ด้านหลังนะครับ ทีนี้มาดูกันที่จอ จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Navigator นะครับ ขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะครับ ไม่ใช่ระบบทัชสกรีนนะครับ ก็ควบคุมโดยใช้ปุ่ม controller ตรงกลางของคอนโซลนะครับ หรือว่าจะควบคุมจากพวงมาลัยก็ได้ เลือกปรับฟังก์ชันเอา ตรงนี้ก็จะมีโหมด Media Menu Map Back Option และในส่วนของระบบเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ Tiptronic ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเบรกมือปกตินะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมที่ผมเคยรีวิวไปกดขึ้นกดลงเหมือนเบรกมือปกตินะครับ ทีนี้ไปดูกันที่กล้องหลัง เราก็จะมีกล้องหลังเราแค่เข้าเกียร์เป็นตัว R นะฮะ แล้วก็เหยียบเบรกไว้ด้วย เราก็จะมีกล้องหลังนะครับ ในตัวกล้องหลังเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์คอยบอก ไม่ไม่ว่าเราจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเนี่ย มันก็จะมีเส้นสีเขียวกับเส้นสีแดงคอยบอก ซึ่งผมมองว่ามันก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ยังถอยรถไม่ค่อยเก่ง หรือว่าต่อให้คุณถอยรถเก่งเนี่ย แต่ถ้ามันมีมันก็ถือว่าเป็นออปชันที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันดีจริงๆ ส่วนด้านคอนโซลตรงกลางนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำสองอัน อ่า ก็ไว้วางแก้วน้ำกินกาแฟด้านซ้ายด้านขวาก็ปกตินะครับ ในส่วนของเรื่องไฟเวลาเราจะปรับเนี่ยก็จะมีอยู่ทางคอนโซลด้านขวาสุด ก็จะมีให้เลือกปรับนะครับ ปรับไฟได้ตามใจชอบนะครับ ตรงกลางก็ มีที่เก็บโทรศัพท์ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยเป็นเป็นเหมือนตัวล็อกโทรศัพท์วางแนวนอนไว้ก็ วางปกติ วิทยุก็โอเคปกติไฟฉุกเฉินนะครับ และที่พิเศษเลยนะครับสำหรับคอนโซลตรงกลางเนี่ยจะมีระบบพิเศษ เขาเรียกว่าระบบ Driving Dynamic Control นะครับ ซึ่งเป็นโหมดสำหรับเอาไว้ปรับมีโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็โหมด Eco Eco Pro นั่นเองก็คือโหมด Eco Pro เนี่ยก็คือเอาไว้ประหยัดน้ำมัน นี่เป็นข้อดีของ BMW ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นระบบภายในคร่าวๆนะครับที่ผมหยิบมารีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเครื่อง Twin Power Turbo นะครับ ให้กำลังแรงม้าเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ บอกได้คำเดียวว่าแรงจริง ๆ ที่สำคัญนะครับ รถ BMW คันนี้เนี่ยมี warranty ถึงปีหน้าด้วยนะครับ และผมอยากจะบอกเลยนะครับ คอนเซปต์ของเต็นท์เราก็คือรถเป็นรถมือแรกออกจากห้างอยู่แล้ว และที่สำคัญเข้าศูนย์ตลอดไม่เคยชนหนักนะครับ หลังการขายเนี่ยเรามีบริการหลังการขายอีก สอง ปีนะครับ หรือขับรถประมาณ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเอง เราดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับรองว่าทั่วประเทศไทยแน่นอน ราคา BMW ตัวนี้นะครับ ตอนออกห้างเนี่ยสามล้านสองแสนบาทนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้ แต่ตอนนี้นะครับทางเราขอขายในราคาหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะสอบถามเกี่ยวกับ BMW คันนี้นะครับก็เข้าสอบถามได้ที่เพจ KB-Auto นะครับคัดรถคุณภาพขายรถยนต์มือสองนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ของเพจเราด้วยนะครับ มีทั้ง Facebook แล้วก็มี YouTube ด้วย เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วู้ฮู้